มะเร็งโรคร้ายที่ใครหลายคนอาจหวาดผวาที่จะเฉียดใกล้ แต่สำหรับเพ็ญลัคนาขำเลิศ โรคมะเร็งไม่ได้ทำให้เธอหยุดทำงานเพื่อมอบความรักและความเมตตาให้กับเพื่อนมนุษย์แม้ว่าเธอจะรู้ว่าเธอจะมีชีวิตเหลืออีกไม่นานเพ็ญลัคนาก็ได้เลือกที่จะทุ่มเทชีวิตแบ่งปันความสุขให้คนไข้ด้วยการเป็นพยาบาลไร้หมวกออกตระเวนเยี่ยมบ้านดูแลผู้ป่วยที่ไม่มีต้นทุนชีวิตเพียงพอที่จะเยียวยาความเจ็บป่วยของตัวเองได้
ไม่ไม่เครียดนะลุงนะ ถ้าลุงมีอะไรให้ให้โรงพยาบาลภาชีช่วยหมอพยาบาลที่นี่เขายินดีช่วยทุกอย่าง เนาะ บางทีเราไม่รู้คนไข้เยอะหลายคนเราไม่รู้ว่าใครใครอยากให้ช่วยเรื่องอะไรที่นอกเหนือจากการรักษาแล้วเนี่ย ลุงก็บอก อืม นะแล้วก็เดี๋ยวหมอตามไปเยี่ยมบ้านก็คือไปทำแผลให้
แม้ว่าความเจ็บป่วยจะปะทุขึ้นจากอาการผิดปกติที่เกิดขึ้นตามร่างกายจนกระทั่งแพทย์วินิจฉัยว่าเพ็ญลัคนาเป็นมะเร็งในต่อมน้ำเหลืองขั้นร้ายแรงแต่ก็ไม่สามารถทำให้จิตใจที่แข็งแกร่งของเพ็ญลัคนายุติการทำหน้าที่ของพยาบาลที่มีหัวใจความเป็นมนุษย์ด้วยความเชื่อมั่นว่าช่วงเวลาชีวิตที่เหลืออยู่นั้นคือโอกาสและเวลาที่เธอจะได้ช่วยเหลือชีวิตผู้อื่นต่อไป ตอนนี้ที่ป่วยนี่คือว่าป่วยนี่ยังยังมาทำงานได้อยู่
พันผ้า เอาผ้าก๊อซพันแขนสองข้างนะคะ พันมา
ที่พันนี่เป็นเพราะอะไรครับเพราะว่าแขนมันเป็นอะไร
มันเน่าอะค่ะ
อืมเพราะมันส่งผลออกมา
ใช่แล้วก็รักแร้บวมต่อมน้ำเหลืองมันโตมันบวม สุดท้ายเราก็ได้ผลสรุปไปว่า รักษาหรือไม่รักษาเนี่ยมันก็ก็ก็ตายอยู่ดีแหละเพราะฉะนั้นอยู่อย่างนี้ดีกว่า ใช้ใช้ชีวิตใช้เวลาเนี่ยที่มันเหลืออยู่เนี่ย ให้มันเต็มที่กับการทำงานกับลูกและก็ครอบครัว
น้ำท่วมบ้านแล้ว
บ้านนี้บ้านใครครับ
บ้านเสวกค่ะคนไข้พิการนะคะ
นี่มาเยี่ยมทุกๆกี่เดือนยังไงครับ
ก็ปกติเดือนละครั้งมาเปลี่ยนสายสวนแต่ตอนนี้คนไข้มีปัญหาเรื่องแผลกดทับ ค่ะก็เลยต้องมามาทำแผลด้วย ใครทำกับข้าวให้ตัวเองอ่ะ
ทำเองครับ
โอ้เก่งนี่ ทำอะไรนะเมื่อวานเมื่อเช้าทำอะไร
อ๋อไอ้เจียวไข่แล้วก็ผัดผักกระเฉดนะครับ
ทุกๆวันหลังจากที่ดูแลผู้ป่วยในที่โรงพยาบาลภาชีแล้วเพ็ญลัคนาจะออกตระเวนเยี่ยมผู้ป่วยตามบ้านซึ่งส่วนใหญ่เป็นคนไข้ฐานะยากจนพิการที่ไม่สะดวกต่อการเดินทางมารับการรักษาที่โรงพยาบาล พี่ติ๋งทำงานนี่คือยังเห็นยังรู้สึกว่าคือเห็นแล้วรู้สึกว่าเหมือนคนไม่ป่วย เป็นมะเร็งหรือเปล่าครับ
ใช่ ก็คือถ้าพูดตามตรงอ่ะ ยังไม่มีใครเชื่อจริงๆว่าพี่ติ๋งเป็นหรือว่าไม่เป็น ถ้าไม่เห็นผลนะคะ
ครับครับ
ใช่เพราะว่าพี่ติ๋งทำเหมือนเดิมทุกอย่าง
อืมอืม
และไม่มีอาการอะไรที่แสดงว่าเออเขามีโรคที่ร้ายแรงอยู่ในตัวเองนะ
อืม
เขากำลังจะไม่ไหวแล้ว
ครับครับ
แต่ไม่มีเขาไม่แสดงอะไรออกมาเลยพี่ติ๋งจะไม่มีการว่ากลัว
อืม
ไม่มีกลัวตายไม่มีกลัวเจ็บไม่มีกลัวที่จะต้องเป็นโรคอะไรที่มันร้ายแรงหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยก็คือจิตใจเขาจะสู้เขาจะยิ้มตลอดเขาจะพูดว่าเออพี่เป็นอันนู้นอันนี้นะแต่พี่ไม่รู้ว่าเป็นอะไรช่างมันเถอะมันพี่ไม่ได้คิดอะไรมาก
อืม
และพี่ก็ไม่เจ็บมาก
ความรักและความผูกพันที่เพ็ญลัคนามีให้กับคนไข้ในการดูแลของเธอนั้นไม่ใช่แค่เพียงการรักษาแค่อาการของโรคแต่ยังดูแลไปถึงสภาพจิตใจชีวิตความเป็นอยู่รวมทั้งดูแลไปถึงครอบครัวของพวกเขาเหล่านั้น และสิ่งที่เธอได้รับกลับมาเยียวยาจิตใจ
ส่วนใหญ่จะเจอปลาร้า ปลาร้าเนี่ยชาวบ้านที่
ในขณะที่เธอต้องต่อสู้กับโรคร้ายก็คือความรักความห่วงใยและกำลังใจจากคนไข้ผู้ยากไร้เหล่านั้นเช่นกัน
ปลาร้า ลูกชายไปโรงเรียนแล้วเหรอ
ครับ
แล้วแม่เป็นไงบ้างวันนี้ได้ข่าวแม่ไม่สบาย
ไม่สบายหารถไปหาหมอ
จะไปหาหมอด้วย จำชื่อหมอได้ทุกคน
แล้วนี่เวลาคุณหมอมีเวลา มีมีคุณหมอมีคุณพยาบาลมาเยี่ยมอย่างพี่ติ๋งมาเยี่ยมตอนนั้นตอนที่เจ็บป่วยใหม่ๆให้กำเขาให้กำลังใจไหมครับพี่
ให้ครับบอกให้สู้ชีวิตให้สู้ต่อไม่ทำไม่ท้อแท้
เออ ครับ แล้วอย่างนี้ช่วยได้ไหมครับพวกตอนนั้นแสดงว่าตอนนั้นน่าจะตอนป่วยใหม่ๆนี่น่าจะ
ครับ ครับ
เครียดกลุ้มใจ
เครียดครับ
ตอนนั้นเครียด
ก็เหมือนกับว่าเรายังมีมี คนสนใจดูแลให้กำลังใจแล้วก็มีกำลังใจจะจะสู้ต่อเหมือนกัน
อืมคิดว่าจากอะไรครับถึงจะจิตใจถึงดีขึ้น
จากกำลังใจจาก แฟนจากลูกจากหมอที่คอยมาเยี่ยมด้วย หลายๆอย่าง
ครับครับ จากความห่วงใยที่เขาให้ใช่ไหมครับ
จากความห่วงใยที่เขามีให้กับเราเราก็ต้องต้องสู้
พอแล้วหายไปเขาก็โทรโทรถามว่าเป็นอะไร พอเขารู้ว่าป่วยก็คือคิดว่าป่วยไม่มากแต่พอรู้ว่าป่วยมากอะไรเงี้ยพอวันที่เรามาเห็นหน้าเขาครั้งแรกเนี่ย เราก็ ถึงเราไม่ได้มาทำงานเนี่ยเราก็ยังนึกถึงจำหน้าคนไข้ได้หมดทุกคนที่เราเยี่ยมพอมาเห็นหน้าเนี่ยสบตากันเขาเราก็รู้แล้วพอเขาหยิบรูปของผู้ดูมาจากใต้หมอนเนี่ยให้ เขาก็บอกให้เราอะสู้ต่อ <laughs> ก็เลยกลายเป็นว่าตอนแรกเราให้กำลังใจเขาให้เขาสู้ต่อตอนหลังเขาก็มาให้กำลังใจเราให้เราสู้ต่อ
ครับครับ
ก็ไม่เป็นไรจับมือกันสู้
ความสุขจากการให้ด้วยความรักและความเมตตาเป็นสิ่งที่ช่วยเยียวยาจิตใจของเพ็ญลัคนาให้แข็งแกร่ง ทุกวันนี้เธอดำรงชีวิตที่ต้องต่อสู้กับโรคร้ายด้วยหัวใจที่ไม่ยอมพ่ายแพ้ต่อโชคชะตาและกำลังใจสำคัญมาจากครอบครัวที่อบอุ่นไปด้วยความรักและความเข้าใจของคู่ชีวิตและลูกชายทั้งสามคนที่พร้อมจะเผชิญหน้าร่วมแรงร่วมใจกันฝ่าฟันความทุกข์ในครั้งนี้ไปพร้อมกับเธอ
ถ้าคนที่ทำดีเนี่ย ทำดีแล้วถ้าเกิดเสียชีวิตเนี่ย ถ้าเกิด มัน ปรากฏออกไปเนี่ยทำให้คนที่ทำดีต่อไปเนี่ย ที่รุ่นหลังๆเขาจะท้อถอยนะครับมั่นใจว่าเขาต้องไม่เป็นไรน่าจะผ่านพ้นไปได้โดยโดยที่ไม่ไม่เป็นไร ครับ
เพราะว่าพี่เขาเคยไป ช่วยเหลือดูแลผู้ป่วยไปไปให้คนอื่นมาก
ใช่ครับ ใช่ครับ
ตรงนี้มันสะท้อนกลับมาที่เราแล้วก็ครอบครัวยังไงบ้างคะพี่
เรื่อง จากการที่เขาเล่าให้ฟังมันก็จะทำให้ลูกของเราเนี่ย จิตใจก็อ่อนโยนขึ้นนะฮะมันก็ การการที่เราได้ให้ มันก็จะดีกว่าที่รับมือที่ให้กับมือที่รับเนี่ยจะต่างกันมาก
ให้กำลังใจคุณแม่ยังไงบ้างคะ
อ๋อ ก็คือ ส่วนตัวแล้วเป็นคนเรียนไม่ค่อยเก่งก็พยายามตั้งใจเรียนให้คุณแม่ครับ แม่ชื่นใจ
ก็ช่วยงานบ้านทุกอย่างครับ
อยากให้แม่หายไวก็สวดมนต์ให้ทุกวันครับ
ตื่นมาเนี่ยมันมีลมหายใจปุ๊บเออวันนี้ได้ทำอะไรแล้วก็ เหมือนกับว่าเออวันนี้เขาเปิดโอกาสให้เรานะเรายังมีเวลาเหลืออยู่ก็มาดูแลคนไข้ อาชีพพยาบาลเนี่ยเป็นอาชีพที่เราเนี่ยได้ทำงานได้ทำกุศลได้ทุกวันนะไม่ต้องตระเวนไปที่วัดอ่ะไม่ต้องไป แบบอู้ไปวัดไกลๆอะไรเงี้ยแต่ว่าทุกวันเนี้ยเช้าขึ้นมาเราก็ได้บุญแล้วแม้กระทั่งเสาร์อาทิตย์มีคนไข้โทรมาปรึกษาเราบอกว่าเนี่ยเครียด อยากฆ่าตัวตาย เราฟังเขาประมาณชั่วโมงนึงแล้วก็ให้กำลังใจเขา พอวันจันทร์มาเจอเขาเขาก็มาขอบคุณเราบอกว่าเขาเปลี่ยนใจแล้วเขาไม่ฆ่าตัวตายดีกว่า อยู่ดีกว่า ก็มันก็ทำให้เรารู้สึกว่าชีวิตทุกวันนี้ทำทำงานไปไม่ได้หวังอะไรรู้สึกว่าตัวเองมันก็มีคุณค่าในตัวของเราเองนั่นแหละ
แม้ว่าโศกนาฏกรรมทางจิตคือเรื่องราวที่มนุษย์ทุกคนไม่สามารถหลุดพ้นหรือหลีกเลี่ยงได้แต่การหันกลับมาดูแลจิตใจของตัวเองให้อยู่ในความสงบและความสมดุลพร้อมทั้งเผื่อแผ่ความรักและความเมตตาไปยังเพื่อนมนุษย์ที่ตกอยู่ในวังวนแห่งความทุกข์ที่ไม่แตกต่างกันอาจเป็นหนทางแห่งการเยียวยาความป่วยไข้ของชีวิตและจิตใจเพื่อการใช้ชีวิตอยู่อย่างมีคุณค่าและมีความสุขได้อย่างแท้จริง การเรียนรู้ที่จะรับมือกับความเครียดอย่างถูกวิธีนั้นอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของการเรียนรู้ที่จะลดความกดดันที่เข้ามาในชีวิตนะครับรวมถึงช่วยลดถึงสภาวะความตึงเครียดต่างๆที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ในสังคมณเวลานี้นะครับเราก็สามารถที่จะเป็นส่วนหนึ่งของการช่วยลดความตึงเครียดให้กับคนในครอบครัวหรือว่าคนใกล้ชิดได้นะครับโดยวิธีการง่ายๆนั่นก็คือการรับฟังซึ่งกันและกันนั่นเองนะครับในการที่จะยอมเปิดหัวใจทำความเข้าใจรับฟังความทุกข์ของคนใกล้ชิดของเพื่อนๆเพื่อช่วยกันแบ่งเบาปัญหาต่างๆนะครับโดยการรับฟังเท่านั้นเองนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพจิตยังมีเวลาอีกสองวันนะครับสำหรับสัปดาห์สุขภาพจิตส่วนรายละเอียดนั้นก็สามารถเข้าไปหารายละเอียดได้จากเว็บไซต์ของกรมสุขภาพจิตที่ปรากฏให้เห็นอยู่ข้างล่างนี้นะครับสำหรับวันนี้แผ่นดินไทยลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ